ครบทุกสนาม
Where did that come from? Right kick to the body.
ที่มวยอาวัน
สวัสดีพี่ๆมิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยประเทศไทยทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็ สวัสดีนะผู้ใหญ่ขายใหญ่ไม้หนักที่เคารพรักทุกคนเลย ลืมไม่ได้เลยครับ นักรักนักเลงนักลงทุน และจอมยุทธมวยไทยที่รักและชื่นชอบในการลงทุนสายหมัดมวยครับ วันนี้มาพบกันกับผมเหมือนเดิมครับ ชี้มวยชอบ วันนี้ผมจะพาไปชี้มวยชอบ ชอบหลังชั่งศึกเพชรยินดีนะครับ มีมาฝากกันเช่นเคย วันนี้หยิบยกคู่เอกสองช่วงมาให้นะครับน้องผู้ใหญ่ ส่วนข้อมูลมวยที่เหลือนะครับ ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปผมได้เลย สมัครเข้ามาอัปเดตกันในกลุ่มนะครับ วันนี้นะครับมวยสองรายการนะครับศึกเพชรยินดีหนึ่งรายการ แล้วก็ศึกสิงห์ป่าตองครับ ชี้มวยชอบชอบมากๆเลยรายการนี้สำหรับน้องผู้ใหญ่ท่านใดที่ติดตามกันมานานก็คงจะทราบกันดีนะครับ และถ้าหากนักผู้ใหญ่ท่านใดที่รักและชื่นชอบในการลงทุนสายหมัดมวย และยังมองหาสถานที่ลงทุนที่มั่นคงทางด้านสถาบันการเงินครับ ชี้มวยชอบขอแนะนำเลยนะครับ คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปสมัครกันเข้ามา สมัครเข้ามาแล้วหนึ่งและท่านจะได้เลย สถานที่ลงทุนที่มั่นคงทางด้านสถาบันการเงินครับ และท่านจะได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ชี้มวยชอบ ที่ส่งแนวทางทุกวงการไม่ว่าจะเป็นชี้ไก่ชนตัวชอบ ชี้วัวชนตัวชอบ ชี้มวยชอบ ซึ่งเป็นเมนหลักของผมนะครับ ตกดึกมาผมก็จะพาไปชี้บอลชอบรอบดึกนะ และท่านจะได้ฟังมวยหูครับฟรีๆเลยสามยกห้ายกข้อมูลมวยทุกคู่ทุกรายการครับ จ้างมาให้ฟังนะครับ และส่งเรทราคาก่อนชก ส่งข้อมูลเนื้อตัวนักมวย ทุกคู่ทุกรายการครับพวกผมเนี่ยชัดเจนครับของจริงที่นี่ที่เดียวครับ ที่เดียวเท่านั้น การันตีความมั่นคงทางด้านสถาบันการเงินครับ เอาละเราไม่ต้องสวดอะไรกันเยอะครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่องก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องชี้มวยชอบของผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้พวกผมเนี่ยหาข้อมูลหาแนวทางมาแบ่งปันสถิติโมเมนตัมความน่าจะเป็นวิทยาศาสตร์การกีฬาครับนำมาผสมผสานกับแนวทางมวยยุคเก่านะครับ เอาละเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ออกตัวสุขังวัดดวงมรณัง เล่นมวยไม่ออกตัวนี่มีหวังได้ออกตังกันแน่นอนครับ ไม่มีหรอกครับเทวดาที่ไหนที่เขาให้มวยเข้าทุกวันแม่นทุกตัว แต่พวกผมเนี่ยเป็นนักลงทุนนะครับ หาแนวทางสถิติโมเมนตัมข้อมูลมาแบ่งปันนะครับ ต้องออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับพวกผมไม่ใช่นักวิจารณ์มืออาชีพคำพูดอาจจะไม่ค่อยสวยครับ แต่แนวทางมวยพวกผมเนี่ยสู้ได้นะครับ ชัดเจนไม่ต้องหมุนเสานะสำหรับวันนี้นะครับ ไปกันที่คู่เอกพระเอกนำรายการช่วงที่หนึ่งที่ผมหยิบยกมาให้นะครับ สั้นๆ ง่ายๆครับ ตามสไตล์ชี้มวยชอบนะครับ มณีแดงไฟเตอร์มวยไทยจะพบกับทรงเดชเพชรนาคานะครับไปดูกันที่ทางด้านเจ้ามณีแดงกันก่อนเลยครับสั้นๆง่ายๆครับตามสไตล์ชี้มวยชอบครับมณีแดงตัวนี้นะครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เลยเป็นคนจังหวัดพัทลุงครับชกมาแล้วนี่ก็ สี่สิบห้าสิบ ไฟนะสไตล์การชกนะครับตัวนี้เป็นมวยขวาครับมวยเดินครบเครื่องเลย แบบว่าว่าแต่ได้ยินเสียงระฆังนะครับซ้อมที่ค่ายจิตอาสาบางแก้วจังหวัดพัทลุงนะครับวันนี้มาพิกัดเป๊ะๆเลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ด ไม่ขาดไม่เกินนะไปดูกันที่ทางด้านสไตล์การชกของมณีแดงครับมณีแดงตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นมวยขวาครับสูงยาวเข่าแหลมครับแทงเข่าดีปั้มดีตีเจ็บเลยตัวนี้ขวางหน้าเสียบแรงครับแข็งแรงแข็งแกร่งบูดุดันครับแต่ราชดำเนินเนี่ยเขาชอบมวยเดินมากๆเลยนะครับสังเกตดูแล้วนะเอาละคู่นี้นะครับไม่เคยเจอกันมาก่อนด้วยนะครับทางด้านมณีแดงเนี่ยจะได้เปรียบเรื่องสภาพร่างกายนะครับปอดใหญ่ปลายแรงความฟิต ไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกของเขาครับเจ้าทรงเดชเพชรนาคาทรงเดชตัวนี้นะครับมวยเนี่ยมวยดีเลยแหละอายุ ยี่สิบสอง ปีครับส่วนสูงนี้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ครับจะเสียเปรียบเรื่องช่วงชกจะได้เปรียบเรื่องประสบการณ์เบอร์มวยการผ่านมวยนะครับเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ครับชกมาแล้วนี่ก็ห้าสิบไฟนะสไตล์การชกนะครับตัวนี้เป็นมวยซ้ายครับซ้ายเจอขวานะวันนี้สายฝีมือครบเครื่องเลยมาพิกัดเนี่ยเป๊ะๆเลยครับสไตล์การชกของเจ้าทรงเดชเนี่ยฝีมือครับดักจังหวะสองนี่เก่งมากๆเลยนะครับจิ้มหมัดอาวุธมันเยอะครับชกด้วยจุกจิกและเราไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าครับ ชี้มวยชอบคู่ที่หนึ่งนะครับคู่นี้ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้ามณีแดงไฟเตอร์มวยไทยนะครับผมชอบมวยเดินนะครับชอบใจก็จัดขัดใจก็สวนมานะนะผู้ใหญ่หมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับออกตัวสุขขังวัดดวงมรณังนะครับเราไปต่อกันที่คู่ที่สองที่ผมหยิบยกมาให้นะครับคู่เอกพระเอกนำรายการช่วงที่สองนะครับวันนี้เฉียบขาดปอพงสว่างจะพบกับเจ้าคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองครับเฉียบขาดเนี่ยมวยระดับซื้อแปะเลยตัวนี้ซื้อแปะริกอาจารย์ครับอายุ ยี่สิบแปด ปีครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับเป็นคนจังหวัดหนองบัวลำพูครับชกมาแล้วนี่ก็หนึ่งร้อยไฟนะทางด้านสไตล์การชกนะครับตัวนี้เป็นมวยขวาครับขวาฝีมือบูดุดันอันตรายเรียกได้ว่าครบเครื่องเรื่องมวยไทยเลยสำหรับเฉียบขาดเนี่ยเป็นมวยพันดุครับต้องวัดกันที่การยืนระยะและสภาพร่างกายนะครับเก๋าแน่นอนครับกระดูกนี่ขัดมันเลยแหละเอาละไปดูกันที่ทางด้านสถิติของเฉียบขาดครับไฟล่าสุดเนี่ยโอ้โชว์ฟอร์มไม่สวยมากครับไปชนะน็อกยกที่สองเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ช่วงนี้เฉียบขาดเนี่ยฟอร์มสดฟอร์มแรงมากๆเลยนะครับ เราไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกเขาครับคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองครับคิวทองตัวนี้ผมทองไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับชี้มวยชอบไม่ค่อยชอบมวยยังผมเท่าไหร่อายุสิบแปดปีครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเลยสดจีเลยพี่จ๋าเป็นคนจังหวัดยโสธรครับชกมาแล้วนี่ก็หนึ่งร้อยไฟนะทางด้านสไตล์การชกนะครับตัวนี้เป็นมวยขวาครับครบเครื่องเรื่องมวยไทยเลยเรียกได้ว่าครบจบที่เดียวครับคิวทองหัวทองด้วยวันนี้ซ้อมที่ค่ายนุ้ยสี่มุมเมืองจังหวัดปทุมธานีครับวันนี้ลดไป สองจุดแปด ปอนด์จะลดลงหรือเปล่าหรือว่ายังไงอะไรมีคำตอบแน่นอนครับคืนนี้ สำหรับสไตล์การชกของเจ้าคิวทองครับตัวนี้เป็นมวยขวาครับฝีมือครบเครื่องเลยดักเตะดักเสียบดักแทงครับฟันศอกรุนแรงครับฉลาดหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีสมองมวย ไอ คิว มวยได้ครับวันนี้เจอกับมวยซือแปะครับเอาละเราไปดูกันที่ทางด้านสถิติการชกของเจ้าคิวทองนะครับคิวทองตัวนี้ครับไฟล่าสุดนี่ก็ไปแพ้ให้มังกรเหล็กเปิ้ลนครในศึกมวยมันสนั่นเมืองช่วงที่สองนะครับเอาละครับสั้นๆง่ายๆตามสไตล์ชี้มวยชอบครับชี้มวยชอบ วันนี้ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับชอบมวยซื้อแปะครับเก๋าเอาอยู่แน่นอนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้คู่ที่หนึ่งนะครับเอกที่หนึ่งไปที่มณีแดงไฟเตอร์มวยไทยเอกที่สองนะครับไปที่ทางด้านเจ้าเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับส่วนข้อมูลมวยทุกคู่ทุกรายการนะครับส่งอัปเดตให้ในกลุ่มนะครับคลิกเข้ามาสมัครกันได้ใต้คลิปผมได้เลยนะครับสมัครเข้ามาแล้วท่านก็จะได้เสื้อสวยๆด้านหลังผมไปใส่กันฟรีๆครับใส่ก่อนเท่ก่อนครับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับออกตัวสุขขังวัดดวงมรณังเล่นมวยไม่ออกตัวนี่มีหวังได้ออกตังกันแน่นอนครับไม่มีแน่นอนครับ ทั่วประเทศเลยไม่มีเทวดาที่ไหนที่เขาให้มวยเข้าทุกวันแม่นทุกตัวครับอยู่ที่เราทั้งนั้นครับ วันนี้เงินเราเขาตัดสินนะครับเข้าตัวถูกนี่ก็ออกตัวบังเอานะครับ อย่าไปแช่นะครับสมัยนี้นะครับมวยอันตรายสำหรับวันนี้ชี้มวยชอบขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ